ยังอยู่ในบรรยากาศของวันแห่งความรักนะคะสวนสัตว์นครราชสีมาจัดกิจกรรม วิวาห์ตัวกินมดยักษ์ต้อนรับวันวาเลนไทน์ค่ะ นายธนชนเคนสิงห์ผู้อำนวยการสวนสัตว์นครราชสีมานะคะได้เป็นประธานจัดกิจกรรม วิวาห์ตัวกินมดยักษ์เจ้าบ่าวพี่บิลลี่นะคะแล้วก็เจ้าสาวน้องลีโอนาค่ะพร้อมกับยกทัพขบวนขันหมากจากเจ้าหน้าที่สวนสัตว์น้องๆนักเรียนนักท่องเที่ยวและเหล่าสหายสิงสาราสัตว์นะคะมาร่วมเป็นสักขีพยานในงานวิวาห์ครั้งนี้ภายในงานสวนสัตว์นครราชสีมาก็ได้เนรมิตพื้นที่หน้าสวนจัดแสดงตัวกินมดยักษ์นะคะให้เป็นแลนด์มาร์คเอาไว้สำหรับถ่ายรูปแล้วก็ตกแต่งพื้นที่อย่างสวยงามสำหรับงานวิวาห์ครั้งนี้โดยเฉพาะนะคะอีกทั้งก็มีกิจกรรมให้ผู้ที่เข้าร่วมงานได้ลงทะเบียนรับของชำร่วยตุ๊กตาสัตว์น่ารักกิจกรรมเขียนการ์ดส่งมอบความรักแสดงความยินดีและอวยพรให้เจ้าบ่าวพี่บิลลี่แล้วก็เจ้าสาวน้องลีโอนานะคะนอกจากนี้ประธานจัดกิจกรรมเป็นตัวแทนโยนช่อดอกไม้ตามธรรมเนียมพิธีแต่งงานซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักและชื่นมื่นค่ะ สำหรับตัวกินมดยักษ์ในสวนสัตว์นครราชสีมามี2ตัวเพศผู้ชื่อบิลลี่อายุ7ปี4เดือนแล้วก็เพศเมียชื่อลีโอนาอายุ5ปี7เดือนนะคะรับมาจากประเทศสิงคโปร์เมื่อวันที่24กันยายนปี 2566 ตัวกินมดยักษ์มีลักษณะลำตัวและหางที่มีขนาดยาวภายใต้จมูกที่มีลักษณะยาวนั้นนะคะก็มีกระดูกที่เชื่อมต่อระหว่างขากรรไกรบนและขากรรไกรล่างค่ะภายในจมูกมีลิ้นที่มีลักษณะยาวได้รูปประมาณ50เซนติเมตรแล้วก็เหนียวนะคะมีผิวมีความหนืดและมีขนที่ยาวมีแถบคาดสีดำไล่ขึ้นไปจากใต้จมูกและปากยาวไปจนถึงบริเวณกลางลำตัวนะคะสลับกับแถบสีขาวแล้วก็แถบสีครีมมีกรงเล็บขนาดใหญ่ตามนิ้วเท้าด้านหน้าเพื่อใช้ในการป้องกันตัวเองมีถิ่นอาศัยตั้งแต่ทางตอนใต้ของเม็กซิโกนะคะไปจนถึงอุรุกวัยแล้วก็ตอนเหนือของอาร์เจนตินาค่ะส่วนใหญ่ก็จะพบในแถบอเมริกาใต้กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของบราซิลทุ่งหญ้าเขตร้อนป่าไม้ผลัดใบแล้วก็ป่าดิบชื้นนะคะกินอาหารจำพวกแมลงปลวกและมดเป็นหลักแล้วก็เป็นสัตว์ป่าที่มีสถานภาพที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วค่ะ